ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
พระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรค มหาปรินิพพานสูตร ข้อ141หน้า320ซึ่งเป็นพุทธโอวาทที่พระองค์ตรัสเนี่ยนะ เป็นลักษณะของคำสั่งอยู่4ประการด้วยกัน นะซึ่งข้อความตรงนี้ก็ให้รู้แต่ว่าอยู่พระผู้มีพระภาคอยู่บนเตียง มรณะนั่นเองเนี่ยนะเรียกว่าเตียงสุดท้ายเตียงที่พระองค์จะดับขันธปรินิพพานซึ่งถือว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดจากนี้ไปเนี่ยนะ ซึ่งครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ บางทีพวกเธอจะพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า ปาพจน์มีพระศาสดาล่วงแล้ว พระศาสดาของเราไม่มี ข้อนี้พวกเธอไม่พึงเห็นอย่างนั้น คือหมายความว่าเมื่อพระองค์ดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าเรานี่หมดศาสดาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าพระองค์ปรินิพพานโดยรูปประกายเป็นต้นเนี่ยเสร็จแล้วบอกว่าไม่มีพระศาสดาแล้ว กลายเป็นว่าเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจแบบนั้นอย่าไปเห็นแบบนั้นอย่าไปรู้สึกแบบนั้นว่าตอนนี้ไม่มีพระศาสดา ธรรมหรือวินัยก็ดีอันใดที่เราแสดงไว้แล้ว ธรรมหรือวินัยเหล่านั้นที่เราได้บัญญัติไว้แล้วแก่พวกเธอ ทั้งธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาแห่งพวกเธอ โดยการล่วงไปแห่งเรา หมายความว่าเมื่อพระองค์ดับขันธปรินิพพานไปแล้วธรรมวินัยทั้งมวลที่พระองค์แสดงและบัญญัติธรรมวินัยนั่นแหละเป็นองค์พระศาสดา คำอธิบายว่า เทสิโตปัญญัตโตความว่าทั้งธรรมก็ทรงแสดงไว้แล้วและก็บัญญัติไว้แล้วทั้งพระวินัยพระองค์ก็บัญญัติไว้แล้วก็คือแต่งตั้งเอาไว้แล้ว นะก็คือแสดงไว้เยอะมากใช่ไหม 84,000 พระธรรมขันธ์พระธรรมวินัยนั้นแหละ โสโวมมัจจเยนะได้แก่ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายโดยที่เราล่วงไป หมายความว่าเมื่อพระองค์ดับรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณดับอุปาทานขันธ์ห้าโดยประการทั้งปวงโดยอนุปาทิเสสนิพพานบัดนี้เป็นต้นไปธรรมและวินัยนั่นแหละจักเป็น องค์พระศาสดาเพราะถ้าหากว่าเราทรงจำพระพุทธพจน์ได้เท่าใดเราก็มีพระศาสดาอยู่กับเราเท่านั้นนั่นเอง จริงอยู่ เรายังเป็นอยู่นี่แลนะคือตอนที่พระองค์มีพระชนอยู่นั้นพระองค์ได้แสดงอุภโตวิภังควินัย คือหมายความว่าบัญญัติพระวินัยทั้งภิกขุณีวิภังและภิกขุวิภังอุภโตวิภังหมายถึงภิกขุณีปาติโมกข์และภิกขุปาติโมกข์พร้อมทั้งคันธกะทั้ง22คันธกะพร้อมทั้งบริวาร16บริวารแก่เธอทั้งหลาย ซึ่ง ทั้งอุภโตวิภังคันธกะและคัมภีร์บริวารหรือคัมภีร์ปริวารเนี่ยนะปริวาระเนี่ย ทั้งหมดนั้นจัดไว้ด้วยอำนาจกองแห่งอาบัติ7กอง นะอาบัติ7กองก็คือปาราชิกสังฆาทิเศษ ทุลใจ นะปาจิตตีปาติเทสนิยะทุกกฎและทุพภาสิตเรียกว่าอาบัติ7กองในอาบัติทั้ง7กองเนี่ยนะก็คือปาราชิก นะสังฆาทิเศษทุลใจ ปาจิตตีปาติเทสนิยะทุกกฎทุพภาสิตทั้ง7กองเนี่ยนะ บอกว่า อาบัติคือสังฆาทิเศษกับปาราชิกเรียกว่าอาบัติหนัก อาบัติถัดจากนั้นไปเรียกว่าอาบัติเบา อาบัติปาราชิกเนี่ยนะแก้ไขไม่ได้อาบัติที่เหลือ7กองแก้ไขได้ อาบัตินี้ถ้าต้องด้วยอกุศลจิตอย่างเดียวเป็นโลกวัชชะ นะผิดเฉพาะพระวินัยบัญญัติอย่างเดียวแต่ไม่ผิดประเพณีของชาวโลกเรียกว่าปัณณติวัชชะ อาบัตินี้เมื่อพวกเธอทั้งหลายต้องแล้วต้องออกในสำนักของบุคคล หรือว่าอาบัตินี้ต้องออกในสำนักของหมู่คณะหรืออาบัติอันนี้ต้องออกในสำนักของสงฆ์นั้นคัมภีร์อุภโตวิภังคัมภีร์คันตกะคัมภีร์ปริวารก็เพื่อจะให้รู้จักอาบัติทั้ง7กองให้รู้จักปาราชิก4หรือให้รู้จักปาราชิกให้รู้จักสังฆาทิเศษให้รู้จักอาบัติปาจิตตีให้รู้จักอาบัติปาติเทสนิยะให้รู้จักอาบัติทุกกฎอาบัติทุพภาสิตทั้งหลายเป็นอาบัติที่เบาอาบัติที่หนักอาบัติแก้ไขได้แก้ไขไม่ได้เป็นโลกวัชชะหรือปณติวัชชะต้องออกในสำนักบุคคลคณะหรือสงฆ์สรุปเป็นวินัยปิฎกทั้งสิ้นนะทั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์เมื่อเราปรินิพพาน พระวินัยทั้งวินัยปิฎกทั้งหมดนี่แหละจักทำกิจของศาสดาของพวกท่านให้สำเร็จท่านกับว่าแต่ละธรรมขันธ์แต่ละคัมภีร์แต่ละคัมภีร์ก็เท่ากับเป็นองค์ของพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาเพราะพระวินัยอยู่ที่ใดก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น เพราะอะไรเพราะเป็นคำของพระองค์สิ่งใดที่เป็นพุทธพจน์อันนั้นก็หมายถึงองค์พระศาสดาอยู่แล้วเพราะว่าตัวแทนของศาสดาก็คือพุทธพจน์ที่พระศาสดาแสดงเอาไว้แล้วตรัสเอาไว้แล้วพระวินัยปิฎกนั่นแหละจักเป็นศาสดาของพวกเธอ บางท่านก็บอกโอ้ยบัดนี้พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วบอกไม่อยู่ได้อย่างไร ปาราชิกที่พระองค์บัญญัติเนี่ยนะสังฆาทิเศษอบัติทุกกฎทุกปาจิตตีปาติเทสนิยะ คำสอนในพระวินัยทั้งหมดนั่นแหละคือองค์ของพระศาสดามันพระศาสดานั้นก็ตามโอวาทตามพร่ำสอนเนี่ยนะพันถ้าหากว่าระลึกถึงพระวินัยไว้ได้ก็เท่ากับระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่แสดงพระวินัยเนี่ยนะเมื่อระลึกถึงพระวินัยแต่ละบทแต่ละสูตรแต่ละหมวดก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ที่แสดงและบัญญัติพระวินัยพันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของพระองค์นั้นถึงจะล่วงลับดับไปแล้ว แต่พระวินัยเหล่านั้นก็ยังอยู่พระวินัยเหล่านั้นแหละเป็นศาสดาของพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยนะถ้าพระวินัยยังอยู่พระศาสดาก็ชื่อว่ายังอยู่เพราะบัดนี้องค์แห่งศาสดาก็คือพระวินัยอันนี้โดยวินัยปิฎกก่อน ต่อไปอีกบอกว่าอันหนึ่ง เรายังเป็นอยู่นี่แหละคือยังมีพระชนอยู่ตอนที่พระองค์บำเพ็ญพุทธกิจอยู่ตลอดระยะเวลา45พรรษาพระองค์ก็จำแนกแยกแยะธรรมะเหล่านี้และก็แสดงพระสุตตันตปิฎก โดยอาการนั้นหมายความว่าคำสอนในพระสูตรทั้งหมดเนี่ยสาระสำคัญก็คือประกาศโพธิปัจจยธรรม นะแล้วโพธิปัจจยธรรมเหล่านั้นก็เอามาจำแนกให้ดูให้รู้อย่างนี้ว่านี้สติปัฏฐานสี่เหล่านี้สัมมาปัฏฐานสี่เหล่านี้อิทธิบาทสี่เหล่านี้อินทรีย์ห้าเหล่านี้พละห้าเหล่านี้โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด มันโพธิปัจจยธรรมซึ่งเป็นข้อปฏิบัตินะถ้าย่นย่อมาก็คือ ศีลสมาธิและปัญญาหรือสมถะกับวิปัสสนาเพื่อวิชาและวิมุตติเนี่ยนะสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด นะคือสาระที่สำคัญของพระสุตตันตปิฎกทั้งห้านิกาย ทีฆนิกายพระผู้มีพระภาคเจ้าจะแสดงทั้ง34สูตรก็เพื่อให้เรานั้นเจริญโพธิปัจจยธรรมเป็นมัชฌิมนิกายประกาศไว้152สูตรก็เพื่อสอนให้เจริญโพธิปัจจยธรรม สังยุตตนิกาย 7,700 กว่าสูตรเนี่ยนะก็เพื่อที่จะสอนให้เรานั้นเจริญ โพธิปัจจยธรรมอังคุตตรนิกายทั้ง 9,000 กว่าสูตรก็เพื่อให้เจริญโพธิปัจจยธรรมคุตกะนิกายทั้ง15คัมภีร์ตั้งแต่คุตกะปาฐะเป็นต้นไปเนี่ยนะจนถึงจริยาปิฎก หรือว่าพุทธวงศ์ สิ่งคัมภีร์ทั้งหมดเหล่านั้นก็สอนให้เจริญโพธิปัจจยธรรมเพราะฉะนั้นอาการของพระสุตตันตปิฎกพระสูตรทั้งมวลล้วน มีจุดมุ่งหมายให้เจริญโพธิปัจจยธรรมธรรมที่อยู่ในฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้หรือธรรมที่เจริญแล้วเป็นไปเพื่อการตรัสรู้ไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสัมมัปปธานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์และองค์มรรคพันพระสุตตันตปิฎกทั้งหมดที่จำเนกนะไปแล้วเนี่ยนะจักทำกิจแห่งศาสดาของท่านทั้งหลายให้สำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าพระสูตรยังอยู่คำสอนยังอยู่พระศาสดาก็ชื่อว่ายังอยู่ มันแต่ละสูตรแต่ละสูตรก็เท่ากับองค์พระศาสดาแต่ละองค์แต่ละองค์พันต้องให้ความสำคัญว่าพระสูตรนั้นก็คือ ที่ใดมีพระสูตรที่นั่นก็มีพระศาสดาที่ใดมีคำสอนที่นั่นก็ชื่อว่ายังมีพระศาสดา อันหนึ่งนะต่อไปก็คืออภิธรรมปิฎกบอกว่าเรายังดำรงอยู่นี่แหละดำรงอยู่โดยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เราได้จำแนกแยกแยะธรรมเหล่านี้จำแนกเป็นขันธ์จำแนกเป็นอายตนะจำแนกเป็นธาตุสัจจะอินทรีย์นะจำแนกเป็นขันธ์ห้านะ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจำแนกเป็นอายตนะ12อายตนะภายใน6และอายตนะภายนอก6จำแนกเป็นธาตุ18ก็คือ วิญญาณธาตุ7เนี่ยนะ ธาตุที่เป็นรูปอีก แล้วก็ธาตุที่เป็น นะ เป็นเวทนาเป็น สังขารขันธ์เนี่ยนะเป็นธรรมธาตุ แล้วก็ยังจำแนกอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจำแนกอินทรีย์22ซึ่ง ธรรมะเหล่านี้ทั้งโดยวัตตะและโดยวิวัตตะ ยังจำแนกเหตุอีก9ทั้งที่เป็นกุศลเหตุ3อกุศลเหตุ3และอัพยากตะเหตุ3จำแนกอาหารอีก4ก็คือกัปพลิงกราหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารและวิญญาณอาหารจำแนกผัสสะ7ผัสสะที่เกิดร่วมกับจักขุวิญญาณธาตุโสตคานะชิวหากายะ ผัสสะที่เกิดร่วมกับมโนธาตุผัสสะที่เกิดร่วมกับ มโนวิญญาณธาตุนั่นนะเวทนาทั้ง7เนี่ยนะเวทนาที่เกิดร่วมกับจักขุวิญญาณโสตคานะชิวหากายวิญญาณ เวทนาที่เกิดร่วมกับมโนธาตุเวทนาที่เกิดร่วมกับมโนวิญญาณธาตุ สัญญา7เจตนา7ก็คือสัญญาและเจตนาที่เกิดร่วมกับวิญญาณธาตุทั้ง7หรือวิญญาณธาตุทั้ง7ก็หมายถึง จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนธาตุและมโนวิญญาณธาตุ ในบรรดาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยนะ มาจำแนกรวมกลุ่มเรียกว่าจิตตุบาทการเกิดขึ้นของจิตจิตเหล่านี้แบ่งออกเป็นกามาวจรจิตเหล่านี้เป็นรูปาวจรจิตเหล่านี้เป็นอรูปาวจร เป็นกามาวจรอันนะ54เป็นรูปาวจร15เป็นอรูปาวจร12เท่านี้ทั้งหมดที่กล่าวไปนี้เป็น ธรรมปริยาปณธรรมธรรมที่นับเนื่องในวัตตะธรรมเหล่านี้พ้นจากนี้เป็นธรรมที่ไม่นับเนื่องในวัตตะก็คือโลกุตระธรรมทั้งหลายนี้เป็นโลกิยะนี้เป็นโลกุตระจำแนกเป็นพระอภิธรรมปิฎกเป็นคัมภีร์7คัมภีร์ นะเป็นอะไรเป็นพระธรรมสังคณีปกรณ์เป็นวิภังคปกรณ์เป็นธาตุกถาเป็นกถาวัตถุเป็นยมกะเนี่ยแล้วก็ นะ เป็นอะไร เป็นอันนะอันแรกธรรมสังคีนี2วิภังค์3ธาตุกถา4ปุคละปัญญัติ5อันนะกถาวัตถุ6ยมกะ7สมันตปทาน นะสมันตปทานทั้ง24ปัจจัยประดับด้วยมหาปัฏฐานทั้งเรียกว่าปัฏฐานติกะปัฏฐานทุกกะปัฏฐานติกะทุกกะทุกกะติกะติกะติกะและก็ทุกกะทุกกะปัฏฐานซึ่งแต่ละอย่างเหล่านั้นเป็นอนันตนัยเนี่ยนะ เป็นอภิธรรมปิฎกทั้งสิ้น อภิธรรมปิฎกทั้งมวลที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะ เมื่อพระองค์ดำรงอยู่พระองค์แต่งตั้งเปิดเผยโอวาทแนะนำสั่งสอนพระธรรมทั้งหมดนี้เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว อภิธรรมทั้งหมดนี้แหละจักทำกิจแห่งศาสดาของพวกเธอทั้งหลายให้สำเร็จ นะ มันแสดงว่าถ้าพระไตรปิฎกยังอยู่พระศาสดาก็ชื่อว่ายังอยู่จริงอยู่ถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะล่วงไปแล้วก็จริง รูปเวทนาสัญญาสังขารเหล่านั้นของพระพุทธเจ้าก็ ที่พระองค์สร้างสมอบรมมาด้วยพระปุพพจริยาคุณด้วยบุญบารมีที่สร้างสมมาตลอดสี่อสงไขยแสนกัปก็เพื่อจะประกาศพระวินัยปิฎกเพื่อจะประกาศพระสุตตันตปิฎกเพื่อจะประกาศพระอภิธรรมปิฎก นะเมื่อพระองค์ประกาศพระธรรมเหล่านั้นโดยครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วพระองค์ก็ดับขันธปรินิพพานไปเพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกเหล่านี้แหละจักเป็นศาสดาของพุทธสาวกทั้งหลายเนี่ยนะของผู้ที่มีบุญมีวาสนามีอุปนิสัยที่จะตรัสรู้หรือผู้ที่ศึกษาในยุคหลังๆเป็นบุญเป็นวาสนาให้ตรัสรู้ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นตอนนี้องค์พระศาสดาของเราก็คือพระไตรปิฎกสรุปว่าพระพุทธวจนะนี้ทั้งหมด ที่เราภาสิทธิ์บอกกล่าวแสดงแต่งตั้งเปิดเผยตั้งแต่แรกตรัสรู้จนถึงปรินิพพาน นะธรรมะเหล่านี้แบ่งประเภทเป็นนิกายเป็นปิฎกสาม นะพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกแบ่งเป็นนิกายทั้ง5ทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายและคุตตกานิกายประกอบไปด้วยองค์9คือสุตตะเคยะวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทละ และถ้าจำแนกโดยพระธรรมขันธ์ก็ 84,000 พระธรรมขันธ์ นะถ้าพระ ปิฎก3ยังอยู่ พระศาสดาก็ชื่อว่ายังอยู่ถ้านิกาย5ยังอยู่พระศาสดาก็ชื่อว่ายังอยู่ถ้าคำสอนอันประกอบไปด้วยองค์9ยังอยู่พระศาสดาก็ยังดำรงอยู่ ถ้าคำสอนประกอบด้วยพระธรรมขันธ์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เหล่านี้ยังดำรงอยู่พระพุทธเจ้าก็ชื่อว่ายังดำรงอยู่เพราะฉะนั้นพระองค์บอกว่า เมื่อทรงแสดงเหตุเป็นอันมากอย่างนี้ว่าเราจักปรินิพพานแต่ผู้เดียว เนี่ยนะคือพระองค์บอกให้รู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณของพระองค์ดับแต่อย่างเดียว
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพา ไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน